ดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เปิดฉากมาก็เจอเนี่ยค่ะ เจออาหารวันนี้แม่กิ่งออกไปซื้ออาหารมาให้กับลูกๆนะคะ วันนี้ ซื้อมาได้แค่นี้ค่ะ มีอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ด แล้วก็เนี่ยค่ะ อาหารเม็ด วันนี้ได้อาหารมาแค่นี้ครับ แล้วคนที่เฝ้าอาหารก็เนี่ยค่ะ คนที่เป็นคนเช็คของ แทนพี่ๆน้องๆ ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งที่ท่านได้คอยเมตตาแม่กิ่งเสมอมาค่ะ วันนี้เราซื้อมาไม่เยอะมากค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวช่วงวันที่12 เดือน 12 เขาจะมีจัดงานค่ะที่ร้านขายอาหารเนาะ จะมีของแถมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อตรงวันนั้นอีกทีนึงค่ะ ก็เลยเอามาให้ลูกๆกินแค่ให้ถึงวันที่12ไปก่อนค่ะ ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคะ เห็นแบบนี้ ก็จะพยายามให้ถึงค่ะ เพราะลูกๆก็กินเก่งซะเหลือเกิน หรือว่าพ่อแม่แม่ท่านใดเมตตาเด็กๆก็สนับสนุนอาหารมาให้พวกเราได้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างของฟิวกี้เนี่ย เห็น6 กิโลเนี่ย กินได้แค่ 3-4 วันเองนะคะ กินกันเก่งมากๆ กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ แล้วก็บุญช่วยเขาก็ชอบมานั่งมานอนมุมนี้ค่ะ มานั่งดูหน้าบ้านมุมนี้เป็นอะไรที่ชอบมาก บางทีก็ไปมุดอยู่ใต้จักรยานมอไซค์แม่เนี่ยค่ะ นั่งส่อง อันนี้ไม่ได้นั่งส่องนกค่ะ อันนี้คือนั่งส่องเพื่อน มันก็จะมีแมวจรเขาก็จะเดินไปเดินมาเนาะ ก็จะนั่งมองนั่ง จ้องแล้วก็จะเล่นของเขาคนเดียวแบบนี้ค่ะ ไม่มีใครคบ ใช่ไหมลูก ไม่มีใครคบแล้วครับ ใครเข้าใกล้ก็เกเรเขาหมดครับ ก็เลยต้องอยู่แต่กับแม่เล่นคนเดียวเนี่ยครับ บุญช่วยอ้วนของเรานะคะ ก็ซุกซนตามประสาเขาอะค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณแม่นาที่เมตตาพวกผมครับ วันนี้บุญช่วยขอเป็นตัวแทนรับแทนพี่ๆน้องๆนะครับ เงยหน้าสิลูก เงยหน้าสิเร็วเร็ว เร็วเงยหน้าขอบคุณกันลูก บุญช่วยขอบคุณแทนพี่ๆน้องๆนะครับ เห็นแบบนี้ก็ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ เห็นของแค่นี้ก็เกือบ 5,000 เลยนะคะ ของอาหารตอนนี้อาหารแมวแพงมากๆเลยค่ะ เนี่ยของมีอยู่แค่นี้ค่ะ เกือบ 5,000 แพงมากๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นๆกันต่อเลยนะคะ แอบแม่เหรอเราอะฮะ เมื่อกี้วิ่งเล่นอยู่คนเดียวนะคะ อ่ะแอบแอบ แอบแม่เห็นบุญช่วยไหมครับ พ่อแม่เห็นบุญช่วยไหมครับ บุญช่วยแอบอยู่ครับ วิ่งเล่นของเขานะคะ ซ่อนตรงโน้นทีตรงนี้ที ไปไหนต่อลูก แอบไปไหน แอบไปไหน แม่เห็นแล้ว พ่อแม่ก็เห็นหนูแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหม ดูพุง ดูเขา สนุกสนานเขาอะค่ะ เช็คของมีความสุขครับ มีแต่อาหารที่บุญช่วยชอบทั้งนั้นเลยครับ เขาอยู่คนเดียวเขาก็ไม่เหงานะคะ เมื่อก่อนยังพอมีบุญช่วยเล่นด้วยกันบ้างเดี๋ยวแต่มีทองพูนเนาะ เดี๋ยวนี้เขาไม่เอาใครเลยค่ะ บุญช่วยเนี่ย เขาเดินจ้องขู่ไปหมดเลย เพราะว่าอย่างที่แม่กิ่งเคยบอกอะแหละ เขาจะชอบเดินใส่ทองมณีแล้วทีนี้ทองพูนเขาเห็นพี่เขาโดนแกล้งเขาก็เดินใส่บ้าง ก็เลยมีการขู่กันแล้วทีนี้ก็เลยเล่นด้วยกันไม่ได้เลยทีนี้ แต่เขาก็ดูแล้วเขาไม่เหงานะคะ เพราะอย่างเวลาเขาอยู่กับแม่กิ่งอะเวลาที่แม่กิ่งนั่งก็จะมาคอยนอนคอยนั่งที่ตักแม่ตลอด วิ่งโน่นทีโน่นนี่ที เมื่อกี้จะพาพ่อแม่ไปดู กลุ่มในบ้าน ก็เลยเห็นเจ้าบุญช่วยเขาเล่นอยู่คนเดียวสนุกสนานก็เลยอยากให้พ่อแม่ FC ได้เห็นเขาด้วยเนาะ ว่าเขาเล่นคนเดียวของเขาเขาก็มีความสุขได้อะมุดไปไหนแล้วน่ะออกมาเร็ว เร็วมุดไปซ่อน ใต้โต๊ะนะคะ แม่กลับมาแล้วค่ะ พอแม่เข้ามาในบ้าน อยากจะเข้าเข้าไหม เข้าไหมลูกไม่ให้เข้าเข้าไหม เข้ามาเล่นในบ้านไหมอามาไม่ให้เข้านะเร็วเข้ามาเดี๋ยวน้องออกเร็วๆลูกแม่เปิดประตูให้แล้วเข้ามา อย่าลีลาเยอะอย่าลีลาเยอะเดี๋ยวน้องออกลูกเดี๋ยวน้องออก เร็วๆเข้ามา ดูจะเข้าไหมนะคะ เนี่ยน้องออกไปแล้วนะเดี๋ยวน้องออกนะ น้องแต่ละคนศัตรูนี่ก็เก่งซะเหลือเกิน บอกพี่ยุนช่วยเข้ามาเดี๋ยวยุงเข้าบ้าน บอกพี่บุญช่วยอยากจะเข้าก็เข้าเดี๋ยวยุงเข้าบ้าน เร็วๆ เข้าไหมลูกเข้าไหมไม่เข้าแม่ปิดนะ ดูทำท่าอยากเข้าแต่พอให้เข้าก็ไม่เข้านะคะ น้องๆก็ พี่สายออกไปละพี่สายออกไปละ พี่สายออกไปละทำไงอะเนี่ยน้องออกไปแล้วน่ะ ฮะ น้องออกไปแล้วเนี่ยทำไงอะ โอ้เนี่ย จ้องอยู่นั่นน่ะจะเข้าก็ไม่เข้าเนี่ย สายฟ้าออกไปก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะออกไปก็อยู่ตรง ข้างหน้าเนาะเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอาเข้ามาทองอ้นไม่ออกลูก นี่ออกกันใหญ่เลย ออกกันใหญ่เลยเดี๋ยวตามไปดู ออกมาแล้วเป็นยังไงกัน ออกมาแล้วเป็นยังไงกัน ฮะ ออกมาแล้วเป็นยังไงกันสำรวจกันใหญ่เลย กลุ่มนี้ไม่เคยออกนะคะ นี่กลุ่มนี้ไม่เคยออก ออกมาแล้ว ทองอินทองอิน ถ้าเป็นหลอกให้น้องออกมาจะได้มีเพื่อนใช่ไหมเราอ่ะ ฮะบุญช่วยจะได้มีเพื่อนเหรอลูก ห้ามทำอะไรน้องนะ ห้ามทำอะไรน้องนะลูกอ้าวตุนตุนก็ออกมาเหรอคะลูก อ้าว มีการส่งเสียง แม่บอกตุนตุนก็ออกมาเหรอลูกเอ้ วนาง มาเช็คของเหรอลูกมาเช็คของแม่ยังไม่ได้เก็บของนะคะ ดมดมดมน้อง ห้ามทำอะไรน้องนะ เขาก็อาจจะถูกจริตกับบางคนนะคะก็เลยไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าเป็นเห็นแม่ทองมานี่ไม่ได้เลยนะคะเขาเดินใส่เลยนะถ้าเป็นแม่ทองมาเนี่ย สตูลกลัวไหมลูกสตูลไม่กลัวนะ สตูลไม่กลัวนะพี่บุญช่วยนะ สตูลเก่งนะ สตูลจะเช็คของ นี่มีขนมของสตูลด้วย ซื้อขนมมาให้พวกเขานะคะเพราะว่า เนาะ เคยได้กินแล้วพอไม่ได้กินก็เหมือนกับโหยหากันมากอยากกันมาก เอากลุ่มนี้ เอาทองแท่ง ทองแท่งร้องเงาเงาใหญ่เลยสำรวจไม่เคยไงคะ ปะเข้าบ้านดีกว่าลูกปะ เป็นไงทองแท่งเป็นไง โอ้เก่งจังเลยเนี่ยลูกฮะ จะหาทางเข้าบ้านน่ะลูก จะหาทางเข้าบ้านแม่เอาที่นอนอันใหญ่มาไว้ตรงนี้ให้นะคะเพราะว่าทองมณีกับทองพูนก็จะชอบนอนกันตรงนี้ หรือบางทีบุญช่วยเขาก็จะมานอนตรงนี้อะค่ะ เพราะว่าอันเล็กแม่กิ่งก็ไปไว้ให้ข้างในช่วงนี้มันอากาศเย็นก็จะไปให้ลูกๆปูนอนในบ้านกันเนาะ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านดีกว่าปะ พอแม่เข้ามาในบ้านรีบวิ่งนำกันเลยนะคะ รีบวิ่งนำมาทางไหนมาตรงโซนข้างหลัง เพราะคิดว่าแม่จะเอาอาหารให้กินเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยเอาให้กินนะ นี่ตื่นยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยกันมา เดี๋ยวค่อยกินนะลูก อาหารเปียกแม่กิ่งก็จะให้พวกเขากินแค่วันละครั้งนะคะ ให้กินเป็นช่วงมื้อเย็นวันละครั้งจะได้ ไม่เปลืองมากเนาะ ขนาดนี้ก็เปลืองอยู่ค่ะ <laughs> ถึงจะเปลืองอยู่วันละครั้งก็เปลืองอยู่แต่ว่าเพราะมันแมวเยอะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร ให้กินแค่นี้ก็พอแล้วก็ ช่วงระหว่างวันก็ให้เขากินอาหารเม็ดเอา ได้ยินเสียงแม่นี่พากันตื่นกันหมดเลยพวกหนูเนี่ยฮะ ตื่นทำอะไรรีบตื่นกันมาทำไมเนี่ย รีบตื่นกันมาทำไม คิดว่าแม่จะเอาอาหารให้กินใช่ไหม นี่กลุ่มข้างหลังก็ ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยตื่น เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะคะ จ๋าจ๋ากลุ่มข้างหลังเป็นไงคะลูกอุ้ยหอมกันหอมกัน ทองสุกแต่งตัวให้ลาเต้แต่งตัวให้น้อง อะกำไรทอง กำไรทองอ่ะลูก นี่ ทำไมอะลูก ฮะ จะเรียกจะอ้อนอะไรนักหนาเราเนี่ยเสียงทองอินนะคะเมื่อกี้ ที่อยู่ฝั่งนู้น นี่แต่ละคนแต่ละคน ก็ยัวเยี้ยยัวเยี้ยตื่นตาม เคนตะนอนในกรงเหรอลูก กรงนี้เราไม่ได้ปิดนะคะ อะถุงทองถุงทองก็รายงานตัวค่ะ สาวน้อยของเรา อะพี่ติว พี่ติวกาพี่ติว เนี่ยเท่าที่เจ๊กิ่งสังเกตพอเป็นช่วงอากาศเย็นน่ะ จะนอนเบาะกันหมดเลยนะคะแม่กิ่งก็จะพยายามทำเบาะไว้ให้ลูกเยอะแยะเลย เอาเบาะใส่ให้หมดเลย ให้พวกเขานั่งเขานอนกัน คนสวยอ้อนแม่ น้ำโชคนอนอยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอลูก อ๋อนอนเบาะ แล้วข้างหลังเบาะข้างหลังมันร่วงลงเหรอลูกฮะใครทำเบาะข้างหลังร่วง เนี่ยบนหลังกรงแม่กิ่งก็จะปูที่นอนให้แบบนี้นะคะ กลางคืนเนี่ยจะชอบมานอนกันเป็นแถวเลย เนี่ยตรงนี้จะนอนกันเต็มเลยนะคะ นอนซะลูกแม่ไม่กวนละ เมื่อกี้แม่ดึงเบาะขึ้นมา โอ้ยไม่นอนแล้วแม่ เห็นหน้าแม่ก็จะไม่นอนอีกคนนึงก็จะลงมาตามหาแม่อีกคนนึง อู้ยยืดเส้นยืดสายอ้วนนี่ อ่ะพี่ชับ พี่ชับเล่นอุโมงค์คนเดียวเหรอลูก ฮะ นี่ก็พอๆกับบุญช่วยนะคะ สำหรับทองซับ ก็เข้ากับใครไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ดีอย่างเข้ากับกลุ่ม5แม่ลูกเขาได้ แล้วก็อยู่กับน้ำโชคก็ได้ เขาก็ยังพอมีเพื่อนกว่าบุญช่วยเนาะ ลักกี้ทำอะไรตรงนั้นน่ะลูก กินกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ ตรงนี้แม่กิ่งก็จะเอาที่นอนมาให้ ตรงนี้นะคะ วันนี้อยู่ข้างบนคนเดียวแม่ลูเซีย ดูนั่งหลับ มานอนในนี้สิลูกส่วนลิซ่านั่งจอบเพื่อนๆในบ้าน ตรงมุมโน้นนะคะ ขึ้นมาละลักกี้ เต้เต้ไปไหน ฮะ ไปไหนลูกโอ้นี่ก็วิ่งคึกคักคึกคัก เห็นอ้วนๆอย่างนี้ไม่เป็นอุปสรรคนะคะเขาก็วิ่งคล่องของเขา วิ่งตรงโน้นทีตรงนี้ทีเหมือนกันทองซับ ห้ามแกล้งน้องนะ ลักกี้ ลักกี้ตกใจลูกเห็นพี่ซับวิ่งมา นึกว่าจะวิ่งใส่หนูเหรอพี่ซับเขาวิ่งเล่นเฉยๆลูก พี่ซับอยากเล่น อุ้ย อะแอบดู คนนี้แอบดู งั้นคลิปนี้แม่กิ่ง ส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ แม่ไปข้างนอกเพิ่งมาเหนื่อยๆยังไม่ได้พักเลยค่ะ ยังไม่ได้พักเลย ก็เลยนี่แหละ พอถ่ายคลิปที่ไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดู ก็เลย ถ่ายยาวมาเลยค่ะ ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้พวกผมนะครับ ตะมุตะมิแต่ละคน พวกผมสบายกันดีครับ ใช่ไหมลูกกินกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ เนี่ยค่ะวันก่อนแม่กิ่งสั่งมาให้ เนี่ยวันที่3เหลือแทบจะไม่เหลือนิดเดียวเอง กิน6 กิโลอ่ะกินประมาณ4 วันอตีสัก4 วันอ่ะ4 วันนะคะ เนี่ยกินกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกันอย่างอร่อยอร่อย ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือหลังบ้าน ยังไงพ่อแม่ท่านใดเอ็นดูเด็กๆบ้านเราก็สนับสนุนอาหารมาให้พวกเขาได้นะคะ ยังต้องการอีกเยอะค่ะ สำหรับอาหาร เพราะว่าพวกเขากินกันทุกวันเนาะแล้วก็กินเก่งด้วย กำไรทองจะไปไหนคะลูก แม่บอกจะลงคลิปเอ้ยไม่ใช่สิจะจบก็ยังไม่จบสักทีเลยนะคะ <laughs> พอเห็นลูกเดินเล่นป้วนเปี้ยนวิ่ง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  ก็อยากจะถ่ายให้กับพ่อพ่อแม่ FC ดูต่อ เนี่ยค่ะ กำไรทองจะไปไหนลูกจะออกไปแล้วเหรอ งั้นลงที่กำไรทองนี้นะคะ วิ่งไปวิ่งมาเขา รับเล็บรับเล็บรับเล็บ คอนโดรับเล็บเนี่ยคือพังแล้วพังอีกจะ แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะกระดาษเริ่มแบบขาดกันแล้ว ให้เต็มที่ไปเลยลูก งั้นแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ